มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน จากบทประพันธ์เรื่องสุภาษิตสอนหญิง ผลงานโดยสุนทรภู่ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกท่าน ท่านผู้ปกครองทุกท่าน และทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ณบัดนี้นะคะ วันนี้นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเทศบาลตำบลเขาพนม ก็จะมีกิจกรรมดีๆ มาฝากนักเรียนทุกคนกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยกันก่อนค่ะ คุณครูชื่อนะคะ คุณครูเอกิค่ะ และท่านนี้นะคะ ชื่อว่าคุณครูไลลาค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ คุณครูออนค่ะ และสองท่านนะคะ เป็นคุณครูน้องใหม่ของเรานะคะ คุณครูหมีและคุณครูเฟิร์นค่ะ ในวันนี้นะคะ วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ทางโรงเรียนเทศบาลตำบลเขาพนม โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้จัดโครงการที่ชื่อว่า โครงการวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ มิติใหม่ในรูปแบบออนไลน์ ประจำปีนี้กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันค่ะ โดยจะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้รับฟังค่ะ ประวัติถึงสุนทรภู่ แล้วก็ความเป็นมาของวันภาษาไทยแห่งชาติที่อยู่ในวันนี้ก็คือวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ค่ะ เราจะเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูเอกิจะนำทุกคนนะคะ มาฟังถึงประวัติของสุนทรภู่ค่ะ ซึ่งคุณครูเอกิเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยในเรื่องของประวัติ แต่คุณครูเอกิเชื่อว่านักเรียนไทยทุกคนนะคะ ต้องเคยผ่านการอ่านนะคะ ซึ่งเป็นอักขระที่ออกมาจากผลงานของสุนทรภู่ หรือว่ากวีเอกของไทยนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูเอกิจะพาทุกคนมารู้จักกับประวัติของท่านกันค่ะ สุนทรภู่นะคะ เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2329 เกิดในรัชสมัยรัชกาลที่ 1 หรือว่าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ เด็กชายภู่เนี่ยค่ะ เติบโตมาอยู่ในวังหลัง และก็ได้ศึกษาที่อยู่ในสำนักของสำนักชีปะขาว หรือว่าการบวชเรียนนั่นเอง พอเรียนไปเรียนมานะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เก่ง ชอบแต่งบท เป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน ได้เริ่มรับราชการค่ะ ครั้งแรกได้เป็นศิษย์ของเป็นตำแหน่งเสมียนนะคะ ของนายระวังกรมพระคลังสวนค่ะ แต่ว่าพอในรัชกาลที่2เนี่ยสุนทรภู่เนี่ยก็ได้รับราชการในกรมอารักษ์ ตัวเองเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน ชอบแต่งหนังสือตั้งแต่เคยบวชพระมาแล้วนะคะ ก็ได้รับบรรดาศักดิ์ค่ะ ที่ชื่อว่าขุนสุนทรภู่ค่ะ เป็นที่โปรดปรานของรัชกาลที่2มากนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ สุนทรภู่เนี่ยพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยรัชกาลที่2นะคะ ได้ แต่งบทประพันธ์ในเรื่องของรามเกียรติ์แต่ไม่สามารถแต่งต่อไปได้ สุนทรภู่ก็แสดงความสามารถของตัวเองโดยการแก้บทกลอนแล้วก็แต่งบทกลอนนั้นต่อไปได้ก็เป็นที่โปรดปรานนะคะของ รัชกาลที่ 4 เป็นอย่างมากค่ะ ก็รับราชการมาเรื่อยนะคะ จากบรรดาศักดิ์เป็นขุนสุนทรภู่นะคะ ก็ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหาร และรับราชการในเจ้ากรมพระอาลักษณ์ เป็นขุนสุนทรโวหารเป็นบรรดาศักดิ์สุดท้าย และได้ถึงแก่กรรมนะคะในพ.ศ. 2398 สิริอายุได้ 70 ปีนะคะ ซึ่งในระหว่างที่บวชเป็นพระในระหว่างที่รับราชการเนี่ยก็เป็นคนที่แต่งหนังสือแต่งนิทานแต่งเรื่องราวไว้มากมาย เป็นผลงานโดดเด่นที่ปรากฏมาในหนังสือทักษะภาษาไทย ในหนังสือวรรณคดีลำนำหนังสือวรรณคดีของไทยจนถึงปัจจุบันนะคะ ต่อไปก็จะมาเจอกับคุณครูไลลานะคะ ที่จะมาเล่าว่าสุนทรภู่เนี่ยที่คุณครูเอกิบอกว่าเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนเนี่ยท่านได้ประพันธ์ผลงานที่โดดเด่นเรื่องอะไรไว้บ้าง เรามาฟังคุณครูไลลากันค่ะ
ทีนี้เรามาดูผลงานสุนทรภู่ที่โดดเด่นนะคะ ก็คือเรื่องพระอภัยมณีค่ะ บทกลอนนิทานเรื่องนี้ได้รับการยกย่องครั้งแรกจากวรรณคดีสโมสรนะคะ ว่าเป็นสุดยอดวรรณคดีไทยประเภทกลอนนิทานค่ะ และเรื่องนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาต่างประเทศด้วยนะคะ ความโดดเด่นของเรื่องพระอภัยมณี แสดงให้เห็นว่าสุนทรภู่เป็นผู้ที่มีความสนใจในเทคโนโลยี และนวัตกรรมสมัยใหม่จากชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาเผยแพร่ในพระนครในสมัยนั้นด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูผลงานสุนทรภู่นะคะ มีหลายเรื่องด้วยกันนะคะ มีทั้งประเภทนิราศนะคะ ซึ่งประเภทนิราศได้แก่นิราศภูเขาทองนะคะ แล้วก็นิราศเมืองเพชรนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องด้วยกันค่ะ ทีนี้เรามาดูนิทานบทกลอนของสุนทรภู่นะคะ มีทั้งหมด 9 เรื่องด้วยกันนะคะ อย่างเช่นเรื่องพระอภัยมณีค่ะ แล้วก็เรื่องสิงหไกรภพค่ะ ต่อไปสุภาษิตจะมีทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะคะ อย่างเช่น เรื่องสุภาษิตสอนหญิงค่ะ ต่อไปบทละครจะมีเพียงแค่เรื่องเดียวนะคะ ก็คือเรื่องอภัยนุราชค่ะ ต่อไปบทเสภาจะมี 2 เรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องขุนช้าง ขุนแผนตอนกำเนิดไพรงามค่ะ แล้วก็เสภาพระราชพงศาวดารค่ะ ต่อไปสุดท้ายนะคะ จะเป็นบทแห่กล่อมพระบรรทมนะคะ จะมีทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันนะคะ อย่างเช่นเรื่องแห่เรื่องจับระบำค่ะ ซึ่งผลงานทั้งหมดนักเรียนคงจะคุ้นหูอยู่บ้างใช่ไหมคะคุณครูเอกิ
ค่ะและเรื่องราวของสุนทรภู่กวีเอกของไทยนะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะวันนี้นักเรียนนะคะได้รับฟังถึงประวัติของสุนทรภู่ว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องของอักขระแล้วก็มีสุนทรียรสในเรื่องของวรรณคดีใดเป็น เป็นอย่างสูง ซึ่งคุณครูไลลาคุณครูเอกินะคะ ก็ได้เล่าไปให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะ มีผลงานสุนทรภู่อยู่2เรื่องค่ะ ที่เราเนี่ยจะคุ้นหูคุ้นตากันมากๆเลยก็คือเรื่องพระอภัยมณีค่ะ ที่นักเรียนนะคะจะได้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายก็คือชั้นป.4 ส่วนชั้นป.6 ก็จะได้เรียนเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนะคะ ซึ่ง2เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สนุกมากนะคะ ก็เรามีหนังสือใช่ไหมคะเวลาที่อยู่ในห้องสมุดของเรา เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งหนังสือเหล่านี้นะคะนักเรียนสามารถเข้าไปอ่านได้ในห้องสมุดนะคะซึ่งจะมีเรื่องพระอภัยมณีนะคะซึ่งเป็นนิทานแล้วก็มีภาพประกอบด้วยค่ะใช่ไหมคะคุณครูออน
ค่ะ และเรื่องราวของกวีเอกท่านนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ จากวันสุนทรภู่ถึงวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ 26 มิถุนายน จนถึงวันนี้ค่ะ 29 กรกฎาคมนะคะ ต่อไปทุกคนจะได้มาพบกับการให้ความรู้จากคุณครูออน คุณครูหมี และคุณครูเฟิร์น ในเรื่องราวของวันภาษาไทยแห่งชาติ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่อไปก็พบกับครูออนนะคะ ซึ่งวันนี้ครูออนจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ วันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่ 29 กรกฎาคมของทุกๆปีนะคะ เรามีขึ้นเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 ซึ่งก็ผ่านมา 59 ปีแล้วนะคะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานี่เองนะคะ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงอภิปรายเรื่องปัญหาการใช้คำไทย ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิที่คณะอักษรศาสตร์นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศ ภาษาไทยเป็นภาษาที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งคนไทยเป็นผู้ที่โชคดีที่มีภาษาเป็นของตนเอง และมีอักษรไทยเป็นตัวอักษรประจำชาติ อันเป็นมรดกล้ำค่านะคะ ที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้สร้างไว้นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องแสดงว่าคนไทยของเราเป็นชาติที่มีวัฒนธรรมสูงส่งมากเลยนะคะ และจะยั่งยืนมาจนปัจจุบันนะคะ คนไทยเป็นเจ้าของภาษาควรภูมิใจ และ รักภาษาไทยให้มากนะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ ซึ่งมีมามากกว่า 700 ปีมาแล้วนะคะ และจะยั่งยืนตลอดไปได้หรือไม่นั้นอยู่ที่นักเรียนและคนไทยทุกคน เราเป็นคนไทยช่วยรักภาษาไทยกันนะคะ พูดให้ชัดเจนและถูกต้องนะคะ เพราะเรามีภาษาเป็นของตนเอง น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูว่าที่มาและความสำคัญของวันภาษาไทยเป็นอย่างไรนะคะ ขอเชิญคุณครูหมีเลยค่ะ
ค่ะ จากที่เราฟังจากคุณครูปอนไปแล้วนะคะ ว่าวันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยมีที่มาตรงกับวันที่เท่าไหร่แล้ว เรามาดูความสำคัญกันนิดนึงนะคะ ว่าวันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ จากที่กล่าวไปนะคะ วันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน และทรงอภิปรายเรื่องปัญหาการใช้คำไทย ร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒิในการประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงแสดงความห่วงใยในภาษาไทย ทำให้ผู้ร่วมประชุมครั้งนั้นประทับใจ พระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า เรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาล จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้ ปัญหาเฉพาะในด้านรักษาภาษานี้ก็มีหลายประการ อย่างหนึ่งต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในทางออกเสียง คือ ให้ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน อีกอย่างหนึ่งต้องรักษาให้บริสุทธิ์ในวิธีใช้ หมายความว่าวิธีใช้คำมาประกอบประโยค นับเป็นปัญหาที่สำคัญ ปัญหาที่สามคือ ความร่ำรวยในคำของภาษาไทย ซึ่งพวกเรานึกว่าไม่ร่ำรวยพอ จึงต้องมีการบัญญัติศัพท์ใหม่มาใช้ สำหรับคำใหม่ที่ตั้งขึ้นมีความจำเป็นในทางวิชาการไม่น้อย แต่บางคำที่ง่ายๆก็ควรจะมี ควรใช้คำเก่าๆที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ควรจะมาตั้งศัพท์ใหม่ให้ยุ่งยาก รัฐบาลจึงให้ประกาศในวันนี้เป็นวันสำคัญตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 และนี่ก็คือความสำคัญของภาษาไทยของเรานะคะ เราจะต้องใช้ภาษาไทยออกเสียงให้ชัดเจน อักขระมีความถูกต้อง การใช้คำในประโยคต้องมีความถูกต้อง ดังนั้นคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ได้เห็นความสำคัญของการใช้ภาษาไทยของเรา ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติของเรานะคะ ต่อไปเราไปดูวัตถุประสงค์จากคุณครูเฟิร์นกันนะคะ
ที่คุณครูหมีนะคะได้กล่าวถึงความสำคัญของวันภาษาไทยไปแล้วนะคะ ทั้งนี้นะคะคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติเมื่อวันอังคารนะคะที่ 13 กรกฎาคมค่ะ พุทธศักราช 2512 นะคะ เห็นชอบให้วันที่ 29 นะคะ กรกฎาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์และก็เป็นนักภาษาไทยค่ะ รวมทั้งนะคะเพื่อน้อมรำลึกนะคะในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ได้แสดงถึงความห่วงใยนะคะ และได้พระราชทานนะคะแนวคิดต่างๆเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยค่ะ 2นะคะเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีอันเป็นมหามงคลนะคะเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 5 ธันวาคมค่ะ พุทธศักราช 2512 นะคะ และ 3 นะคะเพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของคนไทยนะคะทั้งชาติให้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่านะคะของภาษาไทย ตลอดจนนะคะร่วมมือร่วมใจกันทำนุบำรุงส่งเสริม และก็อนุรักษ์นะคะภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์และเป็นสมบัติวัฒนธรรมอันล้ำค่านะคะของชาติให้คงอยู่กับชาติไทยตลอดไปนะคะ 4 ค่ะเพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการใช้ภาษาไทยในวงวิชาการและก็วงวิชาชีพนะคะรวมทั้งยกระดับมาตรฐานการเรียนการสอนภาษาไทยในสถานศึกษานะคะทุกระดับให้มีผลสัมฤทธิ์ 3 นะคะเพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของคนไทยนะคะทั้งชาติให้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่านะคะของภาษาไทย ตลอดจนร่วมมือร่วมใจนะคะการทำนุบำรุงส่งเสริมและอนุรักษ์ภาษาไทยนะคะซึ่งเป็นเอกลักษณ์และเป็นสมบัติวัฒนธรรมอันล้ำค่านะคะของชาติไทยให้คงอยู่ชาติไทยตลอดไปนะคะ 4 ค่ะเพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการใช้ภาษาไทยนะคะทั้งในวงวิชาการและก็วิชาชีพ รวมทั้งเพื่อยกมาตรฐานการเรียนการสอนนะคะใน สถานศึกษาทุกระดับชั้นให้มีผลสัมฤทธิ์ ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ 5 นะคะเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆนะคะทั้งภาครัฐบาลและเอกชนทั่วประเทศนะคะมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมให้มีความหลากหลายเพื่อเผยแพร่ความรู้ภาษาไทยในรูปแบบต่างๆค่ะไปสู่สาธารณชนแล้วก็ทั้งในฐานะเป็นภาษาประจำชาตินะคะแล้วก็เป็นภาษาไทยที่ใช้ในการสื่อสารของทุกคนในชาติค่ะ นักเรียนเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าความสำคัญของภาษาไทยเนี่ยเราต้องใช้ให้ถูกต้องและเราก็ใช้ในการสื่อสารของคนในชาติเพื่อความเข้าใจตรงกันนะคะ ทั้งนี้นะคะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันรักษาภาษาไทยค่ะช่วยกันใช้ให้ถูกต้องนะคะใช่ไหมคะครูเอกิ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณครูออและคุณครูเฟิร์นคุณครูหมีมากนะคะ ที่วันนี้ก็ให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ ซึ่งเด็กๆคะ สยามประเทศหรือว่าประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะเป็นชนชาติที่มีอารยธรรมและความเจริญมานานมากนะคะและสิ่งที่เป็นเครื่องจรรโลงว่าประเทศเราเป็นประเทศที่เจริญแล้วก็คือเรามีภาษาเป็นของตัวเองใช่ไหมคะพ่อขุนรามคำแหงได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาแล้วก็มีสุนทรภู่ที่เป็นคนสืบสานนะคะเกี่ยวกับภาษาเกี่ยวกับอักขระความสวยงามของวรรณคดีไทยแล้วถ่ายทอดมาจนถึงนักเรียนในยุคปัจจุบันนะคะนั่นคือความสำคัญของภาษาไทยวันนี้พวกเรานะคะคุณครูภาษาไทยโรงเรียนเทศบาลตำบลเขาพนมนะคะทั้ง5ท่านนะคะก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเด็กๆทุกคนนะคะใช้ภาษาอย่างถูกวิธีออกเสียงรอเรือลอลิงให้ชัดเจนและเวลาที่ใช้ภาษาในการพิมพ์เวลาเราใช้ภาษาในโลกโซเชียลเราอย่าพยายามทำตัวเองเป็นนักเลงคีย์บอร์ดนั่นคือให้ใช้ภาษาให้ถูกต้องทั้งเวลาที่พูดและเวลาที่พิมพ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านมากเลยนะคะวันนี้คุณครูออนเชื่อว่าเด็กๆก็ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยเลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยอย่าลืมนะคะรักภาษาไทยพูดจาให้ชัดเจนและถูกต้องนะคะซึ่งภาษาไทยของเรานะคะมีกิจกรรมมากมายเลยซึ่งก็เด็กๆได้ดูไปแล้วในไลน์เพราะว่าคุณครูภาษาไทยทุกท่านนะคะจะส่งไลน์ห้องหมดแล้วนักเรียนก็สามารถเข้ามาร่วมได้และวันนี้นะคะเราก็จะมีการประกาศผลด้วยนะคะเด็กๆตื่นเต้นกันแล้วล่ะค่ะคุณครูสงสัยนะคะว่าวันนี้ผลงานตัวเองจะได้รับการคัดเลือกหรือไม่นะคะ แล้วหลังจากนั้น ท้ายคลิปนี้นะคะเราก็จะมีการตอบคำถามกันด้วยเด็กๆสามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะคะในเฟซของโรงเรียนใช่ไหมคะเพราะว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะคะ
ซึ่งคุณครูก็มีเรื่องอยากจะฝากเรื่องการตอบคำถามท้ายคลิปนะคะ ซึ่งเราจะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ซึ่งจะอยู่หน้า Facebook ของโรงเรียนนะคะ นักเรียนจะสามารถเข้าไปตอบคำถามได้นะคะ ซึ่งการเข้าร่วมกิจกรรมนี้เข้าได้ตั้งแต่น้องป.1 นะคะ จนถึงพี่ป.6 เลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ครูก็มีเรื่องอยากจะฝากเท่านี้ค่ะ แล้วคุณครูท่านอื่นมีอะไรอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นครูขอจบรายการแล้วก็จบ กิจกรรมของเราเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เรารักภาษาไทย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย